นะครับ อาการแบบนี้นะครับคือจอเสียนะครับ จะไม่ใช่ทีคอนนะครับ แล้วก็จะไม่ใช่บอร์ดนะครับผมอาการแบบนี้นะครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมและสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเราจะพามา แก้ไขตรวจเช็คซ่อมนะครับ จอทีวีอาการภาพเป็นเส้นใหญ่ๆนะครับ เส้นสีเขียวๆนี่นะครับผม นี่นะครับ อาการแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าจอเสียนะครับ แต่ว่าเราจะมีวิธีแก้ไข อยู่นะครับผม ก็คือแก้ไขให้ดูได้นะครับแต่ว่าภาพอาจจะ ไม่เหมือนเดิมนะครับ อาการแบบนี้นะครับคือจอเสียนะครับ จะไม่ใช่ทีคอนนะครับ แล้วก็จะไม่ใช่บอร์ดนะครับผมอาการแบบนี้นะครับ โอเคนะครับผมวิธีการเช็คนะครับว่าจอของเรา ซีกไหนเสียซีกไหนใช้งานได้นะครับผม เดี๋ยวเราทำการแกะ แกะสายแพรนะครับ ก่อนอื่นเราก็ทำการถอดปลั๊กออกนะครับ สายแพรเขาก็จะมาเป็นคู่แบบนี้นะครับผมนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองถอด ข้างนี้ดูนะครับท่านผู้ชม ถ้าถ้าถ้าข้างนี้เสียนะครับ เราถอดปุ๊บข้างนี้จะติด นะครับ เดี๋ยวทำการเสียบปลั๊กนะครับ เดี๋ยวเปิดนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ข้างนี้นะครับ นี่นะครับผม ข้างขวามือไม่เสียนะครับ ถ้าถ้าข้างขวามือเสียเนี่ย ภาพด้านซ้ายมือของเราจะติดนะครับผม เดี๋ยวเรามาสลับสายแพรกันนะครับ ใส่ ข้างขวามือเข้าไปนะครับผม แบบนี้นะครับ กดให้สุดนะครับ ให้ตัวนี้ของเราตรง กับ บาร์ล็อกนะครับ ต้องให้บาร์ล็อก ตรงกันแบบนี้นะครับผมถ้าเอียงไม่ได้นะครับเดี๋ยวทำให้ ชุดนี้พังได้อาจทำให้บอร์ดพังได้นะครับขั้นตอนการซ่อมนะครับผม โอเคครับตอนนี้ก็ถอดไอสายแพรฝั่งซ้ายแล้วครับเดี๋ยวเรามาทำการเสียบปลั๊กอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าฝั่ง ฝั่งขวาดีภาพเขาเขาจะขึ้นเลยนะครับ สังเกตดูง่ายๆนะครับ ดูกันนะครับผมนี่นะครับผม ขึ้นนะครับ ฝั่งขวามือฝั่งนี้นะครับไม่เสียนะครับ ส่วนที่เสียคือฝั่งซ้ายนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเราจะแก้ไขจุดไหนยังไงนะครับ เดี๋ยวทำการติดนะครับผม วิธีการซ่อมนะครับผมจะมีอยู่สองกรณีนะครับ ตัดแล้วก็ไม่ตัดนะครับผมส่วนผมจะไม่ตัดนะครับ ถ้าเราตัดถ้ายกตัวอย่างเช่นเราได้จอแท้จอดีๆแต่ว่าบอร์ดเสียเราก็สามารถเอาจอใหม่มาใส่ได้เลยนะครับ แต่ผมจะแก้ไขโดยที่เราจะเอาผ้าเทปนะครับ ติดอ่า เส้นทองแดงเนี่ยนะครับผม ให้เรานับจากตรงนี้ครับ มามายังตรงนี้นะครับ คือนับจากหนึ่งจนถึงสิบห้านะครับ พอถึงสิบห้าเราก็เอาผ้าเทปนะครับ ติดเข้าไปนะครับผมเพื่อจะแก้ไขไม่ให้ ซี เค วี ของเราช็อตกันนะครับผม โอเคนะครับแล้วมาทำกันเลยนะครับผม คือ นับจากจุดนี้นะครับ มายังจุดนี้นะก็จะติดแบบนี้นะครับผมนี่นะครับนับจาก ฝั่งนี้จนมาถึงเส้นสิบห้าเราก็ติดทับแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นรอยมือนะครับผมมือดำนะครับจากฝุ่นนะครับ โอเคครับแล้วเรามาทำการเสียบเข้าดูนะครับผม ว่าจะหายหรือไม่หายนะครับ ถ้าหายก็ ใช้งานได้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าการสคริปต์จอนะครับผม เป็นการซ่อมจอ ทำให้จอใช้งานได้นะครับ แต่ว่าอาการนี้ผมซ่อมได้อยู่ประมาณปีกว่านะครับ แล้วก็จะเสียอีกนะครับ แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับเครื่องด้วยนะครับผม โอเคครับแล้วเรามาทำการเสียบปลั๊กอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับ โอเคครับโอเคครับหลังจากที่ผมใส่ผ้าเทปแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาทดสอบกันเลยครับว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ เดี๋ยวทำการเสียบปลั๊กนะครับผม เดี๋ยวมาทำการเปิดนะครับ ตอนนี้ไฟ standby โชว์อยู่นะครับ ยังไม่ได้เปิดนะครับผม โอเคนะครับผม มาดูกันนะครับ โอ้ ภาพขึ้นแล้วนะครับผม ที ซี แอล นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าจะสวยหรือไม่สวยครับภาพ จากการดูแล้วนะครับ ภาพก็ไม่เป็นเส้นนะครับผม แต่ว่าบางรุ่นถ้าถ้าทำแล้วจะชอบเป็นเส้นนะครับ ที ซี แอล เครื่องนี้ไม่เป็นเส้นนะครับ ส่วนมากเขาจะจะเป็นเส้นแบบเส้นเล็กๆลางๆ โอเคนะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ก็สามารถนำมาเป็นแนวทางได้ครับเผื่อ อ่าเจออาการคล้ายๆกับช่างนะครับ ก็ ดูคลิปก่อนก็ค่อยไปซ่อมเอานะครับว่า ต้องแก้จุดไหนนะครับ แล้วก็วิธี เทคนิคการเช็คนะครับว่าสายแพรฝั่งไหนเสีย เราก็ให้ทำการถอดสายแพรออกดูทีละข้างนะครับ ว่าข้างไหนเสียเขาก็จะ อ่าไม่ขึ้นนะครับ ส่วนข้างที่ที่ไม่เสียเสียปุ๊บเขาก็จะขึ้นแค่ซีกเดียวนะครับผม โอเคนะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะครับ วิธีการแก้ไขจอทีวีอาการภาพเป็นเส้นเต็มเต็มหน้าจอนะครับผม โอเคนะครับ ก็ไว้พบกับผมใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าชอบก็กดใจ ถ้าใช่ก็กดแชร์นะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ